ค่ะ ข้อ 21 นะคะ จะพบอาการใดในลูกสุนัขที่เป็น persistent right aortic arch หรือ vascular ring anomaly ค่ะสำหรับอาการนี้นะคะ persistent right aortic arch คือภาวะที่ right aortic arch มันไม่สลายหายไปหลังจากสัตว์เกิดมานะคะ คือเป็นภาวะ congenital disease อย่างหนึ่ง ก็คือพอ persistent right aortic arch ตรงนี้มันไม่สลายหายไปทำให้เทเคียกับ esophagus โดนบีบรัดใช่ไหมคะ เวลาสัตว์อย่างเงี้ยกินอาหารเข้าไปอ่ะ มันก็จะทำให้อาหารไม่ผ่านลงไปสู่กระเพาะได้โดยง่าย มันจะมีบางส่วนที่ติดอยู่บริเวณตรงนี้ จนเกิดเป็น esophagus อะค่ะ มัน dilate ขึ้นมา หรือที่เราเรียกว่า megaesophagus ค่ะ ซึ่ง megaesophagus นี้นะคะ บริเวณนี้ที่โดนรัดอยู่ตรงนี้ มันก็จะทำให้อาหารผ่านลงไปไม่ถึงกระเพาะเนาะ เพราะฉะนั้นอาการที่เราพบได้ก็คือ regurgitation ค่ะ ดังนั้นตอบข้อ 3 เดี๋ยวเราจะมาดูทีละอย่างดีกว่า ข้อ 1 นะคะ gagging คืออะไร gagging ก็คือเป็นอาการขากค่ะ ซึ่งมักจะนำมาด้วยอาการไอ ก่อนจะเกิดการขาก มักจะแบบอารมณ์เหมือนเอาเสมหะออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันจะเกี่ยวข้องกับระบบ respiratory system ค่ะ ข้อ 2 ก็คือ vomiting ก็คือ vomiting ก็คือเป็นภาวะที่แบบ active process สำหรับเป็น active process ที่เมื่ออาหารผ่านลงไปถึงกระเพาะ ย้ำว่าก็คืออาหารต้องผ่านลงไปถึงกระเพาะก่อน ถึงจะเรียกว่า vomiting พออาหารผ่านลงไปถึงกระเพาะแล้วก็จะกลายเป็น active process ที่พยายามจะเอาอาหารออกจากร่างกาย อาการที่จะนำมาก็คือจะมี nausea ก็คือแบบพวกน้ำลายไหลน้ำลายยืด แล้วก็จะมี retching อันนี้สำคัญในสิ่งที่บอกว่าเป็น vomiting ก็คือมีการโก่งตัวพยายามโก่งตัวก่อนที่จะอาเจียนออกมา สุดท้ายก็จะเป็น vomit ค่ะ จะประกอบด้วย 3 อย่างสำหรับการ vomit ส่วนอันต่อไปก็คือ regurgitation ก็คือจะเป็นการที่พยายามเอาอาหารออกมาเหมือนกัน มันจะคล้ายๆกัน 2 อันนี้ แต่มันต่างกันที่ regurgitation ก็คืออาหารจะไม่ลงไปถึงกระเพาะทำให้อาหารมันสามารถออกมาได้เลย หรือที่เราเรียกว่าแบบมันเป็น active process ก็คือไม่ต้องใช้การสั่งการจากร่างกาย ในขณะที่ vomit ต้องใช้การสั่งการจากร่างกาย ต่อไปก็คือ diarrhea คือท้องเสียใช่ไหมคะ ต่อไปก็คือ dysautonomia ก็คือการที่ nerve ที่ไปบริเวณนั้น การสั่งการสูญเสียไป ซึ่งก็ไม่เกี่ยวกับข้อนี้นะคะ สรุปก็คือตอบข้อ 3 ค่ะ Toe elevation ใช้ในการตรวจวิเคราะห์ใด Toe elevation นะคะ ใช้ในการตรวจวิเคราะห์ในม้า Toe elevation หรือที่เราเรียกว่า hoof extension test ก็คือจะเป็นการโหลดแรงลงไปที่ heel อะค่ะ ก็เหมือนสมมตินี่เป็นมันจะทำในม้า สมมตินี่ว่าเป็นเท้าม้าใช่ไหมคะ เป็นกีบม้า ตึ๊บตึ๊บ toe elevation ก็คือการที่ เหมือนเอาไม้หรืออะไรไปใส่ที่ heel โหลดแรงลงไปที่ด้านหน้า ให้ โหลดแรงลงไปที่ heel อะค่ะ ก็คือเหมือนหาไม้หาอะไรไปสอด ลงไปที่ heel ให้ มันโหลดน้ำหนักลงไปที่ด้านหลัง บริเวณ navicular ทางด้านหลังอะค่ะ เพื่อจะ test ว่าตรงนี้มีปัญหาอะไรไหม ซึ่งข้อนี้ก็จะตอบเป็น เพื่อดูปัญหาของ navicular bone หรือพวก navicular syndrome ค่ะ ค่ะ รอยโรคเด่นของปลาที่ติดเชื้อ Ichthyophthirius multifiliis อันนี้คืออะไรนะคะ ก็มาดูก่อน Ichthyophthirius multifiliis อันนี้ก็คือจะเป็นโปรโตซัวชนิดหนึ่ง จะเป็นพวก ciliated protozoa นะคะ จะมีลักษณะเป็นนิวเคลียสรูปเกือกม้า มีบางปีจะเคยออกว่าแบบอะไรเอ่ยที่ดูเหมือนมีนิวเคลียสรูปเกือกม้า จะเป็นอย่างนี้ประมาณนี้ลองเปิดหารูปกันดูได้ ซึ่ง Ichthyophthirius มันจะมักเกิดในพวกปลาทองอะค่ะ พวกปลาทองปลาสวยงามอะไรเงี้ย ซึ่งมันจะทำให้เกิดโรคที่เรียกว่าโรคอิช หรือแบบพวกคันๆอะไรเงี้ย ซึ่งมันจะทำให้เกิดจุดขาวๆกระจายตามลำตัวปลาค่ะ ดังนั้นข้อนี้ก็เลย ตอบข้อ 5 ค่ะ ค่ะ ข้อ 24 นะคะ ผ่าตัดเนื้องอกต่อมข้างก้นต้องตัดผ่านกล้ามเนื้ออะไร ค่ะ คิดว่าน่าจะหมายถึงวิธี rectal pull through approach ก็คือการตัด ต่อมข้างก้น ก็คือเข้าทาง rectum ก็ถ้าใช้วิธีนี้จริงๆมันมีหลายวิธีอะค่ะ แต่คิดว่าวิธีที่เข้าไปทางต่อมข้างก้นได้ง่ายที่สุด น่าจะเป็นวิธีนี้ ดังนั้นกล้ามเนื้อที่ต้องตัดผ่านก็คือ external anal sphincter ค่ะ ก็เลยตอบข้อ 3 ค่ะ ต่อไปนะคะ การทำ brachial plexus nerve block มีผลทำให้เส้นประสาทใดเสียหาย ค่ะสำหรับมาดูก่อนนะ brachial plexus nerve block นะคะ จะเป็นการระงับแบบ local anesthesia นะคะ โดยจะใช้ในการผ่าแบบพวก orthopedic พวกกระดูก ซึ่งจริงๆแล้วอะ brachial plexus มันก็คือหมายถึง มันก็จะประกอบด้วย nerve ซึ่ง brachial plexus นะคะ จะประกอบไปด้วย supra scapular nerve musculocutaneous nerve axillary nerve radial nerve median nerve แล้วก็ ulnar nerve ดังนั้นคิดว่าจริงๆแล้วถ้ามันกระทบมันจะกระทบได้ทั้ง suprascapular axillary แล้วก็ radial โดยมันจะแบบเข้าไปบริเวณ injection site มันจะเป็นช่วงแบบ shoulder joint อะค่ะ ระหว่าง shoulder joint กับ first rib จะเป็นการบล็อกแบบเพื่อทำ orthopedic เช่นการแบบตัดขาหน้าออกอะไรแบบเนี้ย จริงๆแล้ว suprascapular กับ musculocutaneous ก็มีโอกาสโดนด้วยเช่นกัน ก็เลยคิดว่าเส้นประสาทที่น่าจะมีความเสียหาย มันอาจจะเป็นได้ทุกตัว แต่คิดว่าตัวที่อาจจะเป็นไปได้มากที่สุดก็อาจจะเป็นบริเวณ first rib อะค่ะ ก็คือน่าจะเป็นตรงบริเวณของ suprascapular nerve น่าจะมีโอกาสเป็นมากที่สุดค่ะ ข้อต่อไปก็คือเป็น Wobbly Hedgehog Syndrome ก่อให้เกิดโรคที่ระบบใดนะคะ ก็คือโรค Wobbly Hedgehog Syndrome นะคะ จะเป็นโรคใน Hedgehog ซึ่งมันจะทำให้เกิดอาการที่เรียกว่ามีอาการดังต่อไปนี้ก็คือ muscle atrophy high limb paralysis